มาเก็บของนะที่บ้านเช่าห้วยน้ำเที่ยงแล้วนะคุณผู้ชมนะก็ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะที่ จะมาลานะบ้านเช่าแห่ง
ลาแล้ว
ความทรงจำนะฮะ
เรา
คือตั้งแต่
ลาแล้ว
ต้องขึ้นหัวข้อนี้แล้วลาแล้ว
ห้วยน้ำเที่ยง
วัน แรกๆนะฮะที่เรามาอยู่กับลุงช่างที่
เสือย้ายออกข่าววะ
นะทุ่งนานะที่โคกหนองนานะครับ นะช่วงแรกเนี่ยเรายังไม่ได้บ้านเช่านะเรายังหาอยู่นะเราก็จะไปนู่น นะอยู่กับแม่แม่ป้าป้าตรงไอ้แยกกุดเรือคำนะครับช่วงแรกเนาะนะฮะระหว่างนั้นเราก็หาบ้านเช่านะฮะ
อืม
ก็โชคดีนะได้มาเจอบ้านหลังนี้นะฮะซึ่งเป็นบ้านของคุณยายนะที่อยู่บ้านติดกันเลยนะแล้วก็นะคุณน้านะฮะ
อืม
ซึ่งบริเวณนี้นะฮะก็จะมี
อืม
ทั้งหมด3หลังนะฮะก็คือบ้านเช่าหลังนี้นะครับ นะบ้านของคุณน้านะฮะแล้วก็บ้านของคุณยายนะฮะเจ้าของบ้านนะครับผมนะ
มีเยอะเนาะ
ทั้งหมด1 ปีกับอีก ประมาณ8 เดือน นะปีเกินปีครึ่งแหละเนาะนะถ้าปีครึ่งมันปี6 เดือนใช่ไหมนะฮะก็เท่ากับ1
อืม
ปีเกินครึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับ ถือได้ว่าเป็นบ้านแห่งความทรงจำนะฮะ ของจะเหลือไม่เยอะแล้วแหละนะฮะเพราะว่าของส่วนใหญ่ก็ทยอยขนไปไว้ที่บ้านหลวงแล้วนะครับ
เสือ มุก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 มอ แม่มุกเธอมุกจ้า
วันนี้ก็ชวนเพื่อนๆนะฮะ
โน
แอนก็มาครั้งแรกใช่ไหม
เออเธอมุกพังเธอมุกพังเธอมุกจ้า
นะแอนมาครั้งแรกนะฮะ
ใช่อะไรพี่เอ
แล้วก็ ปุ๊ก็มาครั้งแรก
ใช่
แต่หมดฟื้นนะเคยมาหลายครั้งแล้วนะฮะ
ใช่อ่าพ่อกลับไป
ก็ พูดถึงก็คิดถึงนะบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่
อยู่มาปีกว่าแล้ว
อยู่มานานเหมือนกันนะเราก็ไม่เคยไปเช่าบ้านที่ไหนนานขนาดนี้นะตั้งแต่
มันมีความผูกพัน
จำความได้
มาทำ YouTube อยู่กับลุงช่างเนี่ยนะครับเกือบ คือ3 ปีกว่าเนี่ยนะครับ ตอนอยู่มาแรกๆเนี่ยอยู่ตรงร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับพี่นัทพี่เพชร ก็อยู่ประมาณสัก4 เดือนนะฮะแล้วก็ไปอยู่กระท่อม ของคุณพอลลี่เนี่ยก็ประมาณสัก4 เดือนนะฮะ เสร็จแล้วก็ไปอยู่บ้านเช่าที่ทางคุณแม่ FC ทำให้ที่อยู่เป็นเรือนแถวอยู่กับแอนอยู่กับ อีกคนหนึ่งอีกช่องหนึ่งเนาะที่อยู่ด้านหน้าติดถนนตรงป้ายบ้านกกอกก็อยู่ประมาณสัก
อืม ได้
ไม่ถึงปีนะฮะเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาที่นี่ใช่ไหมฮะก็เท่ากับว่า
อืม อืม
ตลอด3 ปีกว่าที่มาเป็นยูทูบเบอร์อยู่กับลุงเนี่ยนะฮะ
ย้ายมากี่ครั้ง
3 ครั้ง นะอันนี้ถือว่ายาวนานที่สุดนะฮะอยู่นานที่สุดเลยนะฮะ
เออ ได้เวลาเปิดหรือยัง
พูดไม่ออก
อ๋อโอ้เสือพูดไม่ออกแล้วงานนี้งั้นเสืออยู่ต่อ
<laughs> มันเป็นความผูกพันนะฮะแล้วก็คุณยาย
นะเสือเตรียมย้ายนะ FC
คุณยายเจ้าของบ้านก็น่ารักมากนะ
ย้ายครั้งนี้เป็นการย้ายแบบถาวรเลย นะเสือก็น้ำตาจะไหลแล้ว FC เอ้ย
ก็ไม่ได้บอกยายล่วงหน้าด้วยว่า
ยายเอ้ย
จะอยู่แค่เดือนนี้แล้วอย่างเงี้ย
เอา ร้องไห้จริงด้วยโอ้เราเพิ่งเคยเห็นเสือร้องไห้
ไม่กล้าบอก จริงๆไม่กล้าบอกคุณยาย
เสืออย่าทำให้เราร้องไห้ด้วยนะ
อืม
เออ
ก็
เรายิ่งน้ำตาตื้นด้วย
จะมาเก็บของจะย้ายไปอยู่ที่นาลุงพลแล้วเนาะอยู่กับยายมา1 ปี
โอ้ ดู น้ำตา
8 เดือนก็คุณยายน่ารักมาก
น้ำตาเป็นตามเลย
ซื้อทั้งคุณยายทั้งคุณน้านะญาติที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะทุกคน ก็ดีกับเรามากๆเลยนะครับก็ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายเนาะนะแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปอยู่ที่ทุ่งนานะเพราะบ้านของเราเสร็จแล้วนะครับ
น้ำตาไหลเลยนะฮะน้ำตาของลูกผู้ชายฮะ
น้ำตานะคะ
รู้สึกว่าเสือจะผูกพันกับยายเนาะ
คุณยายน่ารักนะแล้วก็
คุณยายน่ารัก
คุณยายจะปลูกผักไว้เยอะมาก ตรงหน้าบ้านฮะเวลาทำกับข้าวเนี่ย
เล่นทำเราร้องไห้เลย FC เอ้ยน้ำตาไหลเลย
คือเราเป็นคนชอบทำกับข้าวกินเองนะฮะเวลาเราทำกับข้าวเราก็จะเดินมาเก็บพริกเก็บต้นหอมใบกะเพราใบ นางรักผักไอตัวอะไรเงี้ยคือมาทำกับข้าวเป็นประจำนะฮะ แล้วก็ อยู่ไปอยู่มาเราก็เหมือนกับเป็นญาติกันนะฮะเป็นความผูกพันนะฮะ
เดี๋ยวว่างๆก็มาเยี่ยมยายได้เสือ
เพราะว่าอยู่ใกล้กันตรงนี้เองนะฮะ
มีผลไม้อะไรที่เราไหว้เราก็เอามาฝากยายเนาะ
เออใช่ วันไหนที่มีของไหว้นะฮะพี่เสือก็จะเอาส่วนที่เราได้ก็มาแบ่งคุณยายเหมือนกันนะฮะ
เนาะยายเนาะ จ้ายายอาจจะไม่รู้จักหนูกับปุ๊เพราะหนูยังไม่เคยมาเลย
อยู่ด้วยกันที่นาลุงพล
จ้า
เป็นเพื่อนๆที่อยู่บ้านติดๆกันในหมู่บ้านข้างในครับ
นี่หนูอยู่ซอยนี้ หนูเช่า
จะปุ๊
ปุ๊
อยู่ซอย
เขาจะอยู่
อยู่ตรงนี้
นี้
ซอยนี้
เองนี่
ซอยฝั่งตรงข้ามข้างหลัง
ปุ๊ก็เช่าอยู่ที่ห้วยน้ำเที่ยงกับยาย
อืม
อยู่หลังเฮือนยายจอย
จ้าหนูก็อยู่ที่โคกหนองนากับลุงกับป้า เสือก็ไปอยู่ใกล้ๆหนูแหละ
อยู่บ้านติดกันข้างใน
จ้า เดี๋ยววันไหนเสือคิดถึงก็เนาะมาหายายเนาะ
วันไหนมีไหว้มีผลไม้มีไข่ก็เดี๋ยวจะ
จ้า มีผลไม้มีอะไรมีไข่ก็เอามาฝากยายเนาะ
เอามาแบ่งคุณยายเหมือนเดิม ครับ
สมมติว่าเอเดนมี FC ไหว้มีผลไม้มีไข่ก็เดี๋ยวเรามาให้ยายแล้วกัน
ต้องมาแบ่งคุณยาย
นะ เพราะว่าหนูก็พอเพียงแล้ว เพราะหนูไม่ได้กินเนื้อสัตว์
ฝากปูออกมาก็ได้แต่ปูก็
ครับเดี๋ยว
ไม่เราอยากมา
บ้าน อ๋อ
เดี๋ยวเราไปขนของกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ไปเดี๋ยวเราไปขนของกัน
ของไม่เยอะเท่าไหร่เนาะนะครับเพราะว่า
จ้ะ โอ้โหครั้งแรกที่เราได้เห็นน้ำตาเสือ
ทยอยขนไปที่ ไว้ที่นาแล้วนะฮะ
ใจหายใจหายจริงนะทุกคน
นะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวที่พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะฮะ
อ่ะนี่นะคะทุกคนบ้านหลังนี้นะคะ
สะดวก
บ้านที่เสือเคยอยู่
กุญแจอยู่ไหนอ่ะ
กุญแจบ้านอยู่ไหน
อย่าลืมเด้อเสือกุญแจเด้
นึกว่าลืม
เออ
ไปกลับไปเอาอีก
น่าจะเจกับไปย่ำบอก
มีข่าวดีมาบอก
เปิดแล้ว อุ้ย ปุ๊น่าอยู่มากเลย
เข้าไปดู
เออ
กว้าง บ้านหลังนี้กว้างมาก
เออ ย้ายอะไรบ้างนี่ อะไรต้องเก็บ ขยงขยะมีไหม
ขยะมี เอาถุงขยะมาแล้ว
เออ
ของใช้ส่วนตัวบางอย่างก็อาจจะใส่ลังใส่ถุง
อ่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บนะ ทีมงาน
ส่วนขยะก็ใส่ถุงดำ เดี๋ยวพอเก็บของเสร็จเราก็จะปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาดเหมือนเดิมคืนคุณยายนะฮะ
ไป ไป เรามาช่วยเสือกัน ย้ายออกอย่างถาวร ย้ายทั้งน้ำตาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เสือทำให้เราน้ำตาไหลเลย
อันนี้เดี๋ยว
มีไฟไหม มีไฟไหม เปิดไฟไหม เออ เราไม่ได้เอาถุงมือมาเลยเนาะ เออ
ทั้งหมดเนี่ยเราใช้
ไม่เป็นไร เราใช้ถุงนี้ได้ เราไม่ได้เอาถุงมือมาจับเก็บเลยนะ เออ อันนี้ที่ใช้ได้ก็เนาะ อันนี้ที่ใช้ได้ก็เก็บเนาะ
ขวดน้ำสมุนไพร
หม้อ โอ้ย ดู โอ้ ดูหม้อข้าวคนสวย อ่ะ ปุ๊บ
เดี๋ยว
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
นี่ก็ของเขานะ โอ้ย สบาย
เออ ของเขา เออ กล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ล่ะเสือ กล่องนี้ล่ะ พวกนี้น่ะ อันนี้ขยะบอก แม่นบอก ไม่ มันเป็นขยะปุ๊
แล้วตั้งแต่ย้ายแล้วอยากได้กล่องกับที่
เป็นขยะปุ๊ ของไม่ค่อยมีแล้ว
ย้ายเอาไปอยู่เมืองคน
ฮะ
ไปอยู่เมืองคน
โอ้ มันมีนั่นดูอยู่ครับ
เออ
มันเป็นนั่นเลยล่ะ เอาบ่ออกไปจักเทื่อ
นี่ของเรา เนี่ย อันนี้ของเราที่แบกเรานะ
เออ มาอยู่ทั้งคนเดียว อยู่ผู้เดียวเนาะ เหงาเนาะ ไปอยู่พุ้นแค่ไหนมีหมู่ อยู่พุ้นแค่ไหนมีหมู่หลาย แล้วมึงพ้น
เขาให้ไปอยู่หั่นเด้ มันมีห้องอยู่แล้วล่ะ
คือเจ้าเดี๋ยวอยู่พุ้นบ่ มีห้องบ่
อยู่นำกันเบิด
สบายเนาะ เป็นหมู่บ้านหนึ่ง
พอไหมเอามาถุงเดียวที่พอไหม
เนื้อเอามาสอง เอามาสองลัง
เอาบ่ใช่ขยะบ่
อันนี้ของใช้ไม่ใช่ขยะ ไว้ข้างในรถก็ได้ปุ๊อันนั้นน่ะ
เดี๋ยววางไว้ก่อน
ใส่ลัง
อืม
ขยะเก็บไปเบิด
ใส่รองเท้ามาเลย
เออใส่รองเท้ามาเลย
นี่อะไรที่อาบน้ำมาดิ เอออันนี้ใช้ได้อยู่ เราใส่รองเท้าเลย เพราะว่าข้างในมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ
แม่ผู้ชายเนาะ ชายอยู่เนาะธรรมดา
ในหมอนเมื่อน้อยรถ
ยายสมอน
รถ 2 คัน
เออ ในหมอนละเมื่อตองเทือกแล้วของเรา
เออ เมื่อส่งเธอรถ2 คัน ทั้งตู้เย็นทั้งอย่างอย่าง
กินข้าวกินข้าวเย็น กินข้าวเย็นก่อน
เนี่ยใช้ได้อยู่ตรงนี้ไปบังแดด
เราซื้อส้มปลาอยู่บ่ ซื้อส้มปลาน้อยบ่ปลาบ่ ปลา ขาว10 บาทลาบปลาเบิดแหละ
โอ้ย ลาบปลาออกมา
ฮะ
ใส่กองแล้วก็แล้ว
แล้วยังอยู่เฮือนน่ะ
เออกูตั้งไว้สองถุง กูบ่ไม่กู
เอามาให้กูละถุง
เออเอาใจ
12 ไว้
ลาบปลา
เอา
เออไป
เอามันยังแหละ
เออโอ้ยมันยังเดี๋ยวกูตั้งมาได้มาแหละเออ ตั้งแต่เสา
พ่อนี่ด้วย
ว่ากินก็ได้กูนะกินแล้วกูเจ็บ เจ็บท้อง
เอามาขายอยู่ตรงไหน
เออก็เบิดแล้ว ลาบปลานะบ่ กูสั่งสองถุงเนาะกูว่า
อืม
คนนี้จะไปเอาเด้อกันเนาะ แล้วกูมา
ขายกัน
ไม่เอาถุงนึง
ให้แม่ถุงนึงสั่งไว้สองถุง
นี่เราตกปลา
ต้มปลากินแล้วเจ็บท้องมากินก็เลย ท้องบ่ดีท้องบ่ดี
หายใจแป๊บนึง
ขึ้นขึ้นขึ้นไปกิน
เราเบิ่งทางยกสู้อยู่ว่ะ
ตู้ใส
โอ้โมเมนเนาะ
อ๋อ
อันนี้ไม่อยาก
เสือจะย้ายไปที่โคกหนองนา
มันยังแม่
เอาดอกเดี๋ยวไปไล่อันละ
ค่ะ นะเสือจะย้ายออกจากที่นี่อย่างถาวรนะไปอยู่ที่โคกหนองนาบ้านสีเหลือง
อ๋อกล่องเปล่า
นะคะก็เป็นบ้านที่เสืออยู่ประมาณ1 ปี
ซึ่งได้บวชแล้ว
ปีกว่า
ก็มาช่วยกันนะมา
บ้านนะ
ปี 8
นี่นะ
ช่วยกัน
เดือน
ช่วยเสือนะฮะวันนี้เรามาช่วยเสือกัน
ย้ายขึ้นรถแล้วนะคะ
นะเสือไม่ได้ย้ายออกไปไหนฮะย้ายแค่จากจุดนี้ไปอยู่อีกจุดหนึ่ง นะทุกคน นะ
ย้ายจากนี้ไปจุดนั้น
จ้า ย้ายจากจุดนี้ไปอยู่จุดนั้น นะของก็จะมีเยอะนะจ้ะ นะพ่อ
มึงนี่ นี่แม่นี่
เอาไว้ตรง
เรา
เดี๋ยวให้
นี้ละ
ตกใจ
พ่อพ่อนี่มันเลือดมันไหลมันไหลพ่อ
เดี๋ยวตัวขยะมาไว้ข้างหน้า
นี่พ่อมันไหลนี่
เออเอาขยะไว้ข้างล่างก็ได้
เพราะว่ามันเปียก เอามาเนี่ยขยะ
มันเต็มแล้วพ่อเดี๋ยวมันใส่ได้อีกหนึ่ง
ดันตัวนี้ไว้เลย ดาดาดา อ่าฮะ
อันนี้ก็ขึ้นนะเนี่ย
อ่าฮะ
เสือนี่อะไรเนี่ย อันนี้ขยะบอก
นะ ทิ้งเลยทิ้งเลย
อันนี้เนี่ย
ทิ้งเลย
เฮ้ยอันนี้มีแก้วนะ
เอามาเลยเอาไปทิ้ง
มันเป็นแก้วที่ชำรุดแล้ว
อ๋อมีแก้วที่
ไม่มียังถ้วยยังโฟมบอก
นะกระบอกนี่กระบอกเสือ ขยะ
เนี่ยมันแย่มันก็ดีเห็นเนาะ
ได้
น้องสองโต
ดาดา มามา
ทางเทิงกระมงกระมังโอยนุ่น
กระมังสี่ถัง
เหรอ
ยกไปถังได้
โอเค
โอ้ยไปเกิดแต่ความยูทูบได้เลยเนาะ
ทางเรื่องบอกเสือ
นี่ก็เสียมาไปซัก
โอ้ผู้ใดเห็นยังคือหอมแล้ววะ
ถังของแม่
ของใคร
ถังของยายไอ้ถังดำอันนี้
นี่
ถังดำของยาย
โอ้ที่นอนแม่นกนี่เนาะนี่เนาะ นึกว่าเบิดมูลละ
มามาเด้อ
แม่ ขึ้นน้ำไหล มาอยู่ท่าปูน้ำมันคือบ่ไหล
บ้านนี้ บ้านนี้สุดเลย
โอ้อยู่บ้าน
ว่าง
บ้านนั้นผัดโคง
เดี๋ยวเคลียร์ข้างในเสร็จจะพา FC เข้าไปดูข้างใน
ถุงละ 20 บาทนะ
มันกว้าง
นี่นะคะ เราก็ย้ายออกมาแล้วนะคะนี่
หึ ทิป
ถุงละ10บ่
เออ
เพราะก็ว่าเฮ็ดถุงละ20ค่ะ
มันเบิดเท่านี้
เฮ้ยสอง
เพิ่นเฮ็ดถุงละ10
หน่อย เออ
เพิ่นบ่ได้เช้าเทื่อ
คนละ เออ คนละจังสันเนาะ แม่จังให้เฮา10 บาท ฮะ ถุงละ10 บาท
ใส่รองเท้าเข้ามาเลยฝุ่นมันเยอะอยู่
ไม่ค้างอะเด้ค่ะ
อืม
มีน้อย
เออสั่น
เออข้างในเขากว้างอยู่นะ
ใช้หน่อย
แล้วก็สะอาดด้วยนะทุกคน
จำเลยเนาะ10 บาทเนี่ย
มีน้อยใช้มาก
เออ
ไม่ต้องบรรจง จ่ายหลาย
อ่า
ว่าวบ่หลายไปเต็มหลังรถ
โอ้จ้าพี่แอนดี้ไม่ต้องห่วงค่ะ นะเอสเอ็นก็เดี๋ยวเฉลยนะว่าโฉนดอยู่ตรงไหนนะหลังจากที่ได้รับโฉนด
เฉลย
ตราคุดแดงก่อนนะเดี๋ยวจะเฉลยว่าแอนอยู่ตรงไหนนะทุกคน ค่ะแต่ตอนนี้ไม่บอก
หมดแล้วพา FC ไปดูข้างในได้
ไป
ว่าง
อ่ะก็อันนี้ มีถุง อ่ะเดี๋ยวพา FC ไปดูข้างในป่ะ
อืม
ไปส่องเลย
ถุงเท่าไหร่ฮะ ถุงละ20บ่
ถุงละ 20
จ้าทุกคน
10 บาท
บุกเลยค่ะ
โอ้
ถุงละ10 บาท
ดูข้างใน
อื
กว้างมาก
มนะทุกคน
เป็นฟ้า
ว้าว
อยู่ได้หลายคนเลยทีเดียวนะ
ว้าวมากเลย ไม่ใช่สมอนทาสีตรงไหนนี่
เมื่อก่อนเป็นสีปูนไงยายสมรทาสีฟ้าแล้ว
โอ้ยเฮาหน้าละบ่เอารถมาเนาะหน้าละ
ทั้งหลังเลยนะครับสีเอง
พักกันหาบไปมันจังได้ทายดน
อันใด มาลงตรงเองไปวะติพอทงหน้าหุ่นเนาะ
เออ
นะคะอยู่ที่จะปา
ภาพคืออันสมัยเฮายังน้อย
เออนั่นแหละประโลงโปงเปงไป
ภาพลงโปงเปงไป
เพราะว่าซื้อที่แล้วค่ะนะปักหลักปักฐานแล้วแล้วต้อง
นี่นะครับบ้านเช่านะครับ
ตรงเอง
หนีไปไหนนะคะไม่ได้หนีไปไหนนะคุณ เหลือแค่จ่ายค่าที่เสร็จก็ถมดินค่ะ
อืม
ถมดินเสร็จแล้วก็ขึ้นโครงสร้างค่ะ
อืม
นะคะก็ไปทีละ step
เออง่ายๆหนึ่ง
จ้ะ
ช่างบ้านนะ
แต่บ้านเราจะทำเป็นฝ้าหลุมนะคะทุกคน
อืม
เราจะไม่ใช้ฝ้านั้นแล้ว
อืม
เออเพราะว่าเรารู้แล้วว่าทำไมอะไรเราไม่ใช้ฝ้านั้น เออเพราะว่ามันจะมีอะไรเข้าไปอยู่ข้างบน
อันนั้นชั้นของเรานะพ่อชั้นไม้อะ
อืม
เออ
เอาล้างน้ำแล้วก็ใส่ไปไว้วางของข้างร้านไหม
อันไหน
ชั้นไม้น่ะชั้นไม้ไผ่น่ะ
ชั้นไม้ไหน ชั้นไม้ไหน
นั่นแหละที่ตรงครัวน่ะ
อ๋อนั่นไงพ่อเอาไหมนั่น
เอาน้ำพ่นๆก็น่าจะสะอาดแล้วมั้ง
เออนะ FC ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเสือจะย้ายไปไหนนะ
โอ้ เอาไว้ให้เจ้าของบ้านซะ
ย้ายออกเช่า
ย้ายออกจากบ้านเช่าค่ะ
หารถแล้ว
ได้ยินบ่ ชื่อ
เอสเอ็นก็ย้ายไป7 ครั้งแล้วชีวิตของการเดินทางนะเอสเอ็นก็เหนื่อยแล้วนะคะก็ไม่อยากจะย้ายแล้วปักหลักปักฐานเลยทีนี้ เหนื่อยมากนะ
ว่ามันยังเข้าที่แยงนั่นแหละ
เออ
ว่ามัน
คนเราถ้าไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จริงๆนะเรื่องการย้ายของเนี่ย
กัดนะ เอาสิกัดแล้ว
เดี๋ยวเรา
เอสเอ็นก็เหนื่อยจริงๆเออ
ถูบ้านให้คุณยายด้วย ด้วยการถูช่วยกันกวาดไปได้
ไปไปเอาไม้กวาดมากวาดอีกรอบหนึ่งเนาะ เออเราก็ถูไป
ถูไปทำไม ชั้นนี้เอาไว้ให้เจ้าของบ้านบอก
เอาไปไหมพ่อไปวางของข้างร้านน่ะ
ฮะ
ก็ดีนะ
เออ
เออเอาน้ำล้างๆออกอ่ะ
ไม่ยายแกไม่อยากได้บอก
เก็บไม่ได้อยู่บ้านนี้เนาะ
เรา
หืม
เก็บไม่ได้อยู่หลังนี้
บอ แก้ว
เดี๋ยวมาอยู่ในแอนก็เพิ่งมานี่แหละ
แอนมาครั้งแรกใช่ไหม
เออนี่เพิ่งเข้าบ้านเจ้า
แอนมาครั้งแรกปุ๊กก็มาครั้งแรก อ๋อ
ไม่ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยเข้าบ้านใครอยู่แล้ว
มาครั้งแรกว่า
นี่บ้านเช่านะครับบ้านเช่า หลังจากมีบ้านอยู่ที่โคกหนองนานะครับเราก็มานะครับบอกเลิกเช่าแล้วก็ขนของนะครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ
โอ้นึกว่าพกทองหมดคำ